ปากยายษาขยุบขยิบ เริ่มสวดมนต์คาถาแปลกๆ พงษ์พยายามวิ่งหนี แต่เขาถูกเงาดำลากลงใต้ถุน รุ่งเช้าทุกอย่างดูเงียบสนิท ชาวบ้านต่างพากันมาที่บ้านของยายษา ทุกคนก็แปลกใจเมื่อเห็นป้ายที่เขียนว่าห้ามเข้าใต้ถุนบ้าน ชายคนหนึ่งจึงเดินไปดู เขาเห็นกระสอบถุงปุ๋ยผูกเชือก มีอะไรขยับดิ้นอยู่ ชาวบ้านต่างใช้เสียมค่อยๆขุดพื้นใต้ถุน เสียงกระทบอะไรบางอย่าง ชายคนหนึ่งที่กำลังขุดอยู่ ตาค้างเหงื่อแตก เพราะเขาเจอเหมือนหลุมศพเล็กๆหลายหลุมเรียงแนวยาว มีทั้งเสื้อผ้าเด็ก รองเท้าขาด ฟันน้ำนมติดเหงือกหลุดออกมาจากดิน ชายคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอัดคลิปวิดีโอ ก็เห็นยายคลานอยู่กับเด็กๆหลายคนใต้ถุน ไฟฉายเริ่มกระพริบ มีเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ รูปเด็กขาดๆที่เจอในหลุม มีลายเซ็นชื่อเอกภพ พอตกกลางคืน ชาวบ้านต่างไม่กล้าเข้าใกล้บ้านยายษา เพราะจะเห็นเงาเด็กนั่งเรียงกันอยู่หน้าบ้าน จนคนแถวนั้นไม่มีใครกล้าเข้ามาที่บ้านยายษา เพราะตำนานเล่าว่ายายษาหวงใต้ถุนบ้าน